สื่อญี่ปุ่นพูดถึงวิธีการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยในการประเดิมเจลีกนัดแรก สื่อญี่ปุ่นพูดถึงวิธีการเล่นของชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเจลีกนัดแรกว่าเจ๋งกว่าอิเอนางะ สื่อญี่ปุ่นให้ความคิดเห็นถึงชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยหลังเจ้าตัวถูกส่งลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงประเดิมเกมแรกบนศึกเวทีเจลีกญี่ปุ่นโดยระบุว่า ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในแง่ของการคอย support ทีมได้ดีเป็นผู้เล่นที่มีการผ่านบอลที่แตกต่างไปจากเพื่อนร่วมทีมอยากให้ใช้ชนาธิปต่อไป ทางสื่อญี่ปุ่นระบุชัดต้องการให้โทโรโอนิกิใช้งานชนาธิปต่อในนัดหน้าพร้อมกับชื่นชมการ support ทีมของชนาธิปและการผ่านบอลที่ไม่เหมือนใคร ทั้งนี้สื่อญี่ปุ่นได้คะแนนการเล่นเกมแรกในศึกเวทีเจลีกของชนาธิปมาเป็นอันดับหนึ่งของทีมที่ หกจุดห้า คะแนนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอีกสี่คน ซึ่งเจ๋งกว่าอากิฮิโร่ อิเอนางะแข้งตัวเก่าญี่ปุ่นของทีม การที่ญี่ปุ่นจะให้เกรดนักเตะแข้งต่างชาติจากอาเซียนมากกว่าแข้งญี่ปุ่นเองถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แถมเกมนี้ชนาธิปยังมีเวลาอยู่ในสนาม เจ็ดสิบ กว่านาทีเท่านั้น ชนาธิปนำทัพช้างศึกชุดใหญ่รายงานตัว ก่อนอุ่นเครื่องสองเกมตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ เดือนมีนาคมนี้ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งยังขาดธีรธรบุญมาทัน สุพนัทเหมือนตาและนิโคลัสมิเคลสันที่จะตามมาสมทบในวันนี้ ความเคลื่อนไหวของขุนพลช้างศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องสองเกมตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมาณ โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขุนพลช้างศึกทั้ง ยี่สิบสาม คนเดินทางเข้ารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนำโดยสองแข้งเจลีกอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ของคาวาซากิฟอนตาเล่และสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเลซัปโปโร รวมไปถึงกฤษดากาแมนสุภชัยใจเด็ดขาดเพียงธีรธรบุญมาทันกับสุมนัสเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งจะบินตามมาสมทบในวันนี้ สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซีเรียพบกับทีมชาติไทย ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ส่วนนัดที่สองวันที่ ยี่สิบแปด มีนาเวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบไทยถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play งานเข้าช้างศึกแข้งตัวท็อปถอนตัวทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ศึกโดฮาครับ อิสระศรีทะโลนำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เดินทางสู่ประเทศกาตาร์โดยมีพัตติก กุตาซันกองหน้าคนสำคัญของทีมชุดนี้ที่แจ้งขอถอนตัวออกไป ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ภายใต้การคุมทีมของอิสระศรีทโรรวมตัวกันเพื่อออกเดินทางสู่ประเทศกาตาร์เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลโดฮาครับ โดยแพทริกกูตัฟสันได้แจ้งขอถอนตัวเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ส่วนสิริมงคลรัตนภูมิจาก โอ เอส ลูเวนจะตามไปสมทบที่ประเทศกาตาร์ เป้าหมายหลักของเราในการแข่งขันครั้งนี้คือการสร้างความสัมพันธ์ในทีม และลองใช้นักเตะในแท็กติกใหม่ๆด้วย จริงๆแล้วก็มีน้องที่ได้รับบาดเจ็บและถอนตัวไปบ้างแต่ก็เรียกคนมาทดแทนเชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีก็ต้องติดตามกัน ส่วนการถอนของแพทริกเราต้องเตรียมผู้เล่นเพียงพออยู่แล้วก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลอะไรมากนักเพียงแต่เสียดายที่เขาไม่ได้มาร่วมทีมและไม่ได้มาสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน เราต้องการเห็นความสัมพันธ์ภายในทีมและการตอบสนองของเด็กว่าตอบสนองแค่ไหนและข้อบกพร่องต่างๆที่เราจะได้เจอแน่ๆมันจะยิ่งชัดเจนขึ้น ชุดนี้ถือว่าเป็นตัวหลักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากฝากให้กำลังใจน้องๆเพราะว่าน้องก็มีอนาคตและเป็นกำลังหลักของทีมชุดนี้และอนาคตอีกด้วย ญี่ปุ่นโพสต์กุนซือใหม่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ไม่ธรรมดาผ่าซัปโปโรคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์มาแล้ว ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ภายใต้การนำทัพของบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์ประกาศเปิดตัวกุนซือคนใหม่ด้วยการแต่งตั้งโทชิยะมิอุระขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ แทนที่ของมิลอสเวเลบิชกุนซือชาวเซอร์เบียที่ได้แยกทางกับทีมไป ล่าสุดสื่อเจลีกญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความถึงการแต่งตั้งกุนซือทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ คนใหม่ในครั้งนี้โดยระบุว่า โทชิยะมิอุระกุนซือวัย ห้าสิบเก้าได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี โดยมิอุระเคยพาฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรคว้าแชมป์ เจ สอง และผ่านประสบการณ์คุมทีมมากมายทั้งเวโกตะเซนได โอมิยะอาดิจาและวิเซนโกเบ โค้ชบอยชี้ บี จี เริ่มต้นเกมไม่ดีทำพ่าย บี ยู ศูนย์ประตูต่อหนึ่งร่วงมารั้งอันดับเก้า สุภชัยคมศิลป์โค้ชขัดตาทัพของเดอะรับบิดเปิดใจหลังทีมพ่ายกับแข้งเทพศูนย์ประตูต่อหนึ่งชี้ทีมเริ่มต้นได้ไม่ดีเป็นจุดเปลี่ยนให้ต้องปลาชัย ควันหลงหลังเกมรีโวไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดรังพ่ายกับทูแบงคอกยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง หลังเกมจะมีการประกาศปรับบทบาทโดยให้แมตต์สมิธที่เป็นกุนซือขึ้นไปรับตำแหน่งประธานเทคนิคของสโมสรและแต่งตั้งโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ให้เป็นกุนซือรักษาการแทน หลังจบเกมโค้ชบอยได้ออกมาพูดถึงเกมที่ผ่านมาว่า จริงๆเกมเราเริ่มต้นได้ไม่ดีมีความผิดพลาดส่วนตัวเกิดขึ้น เกมโดยรวมเราก็ครองบอลแต่เป็นพวกเขาลงไปตั้งรับตั้งแต่ได้ประตูขึ้นนำและเขาก็เปลี่ยนวิธีการเล่น ก็แน่นอนไม่ได้สามแต้มเราก็ผิดหวัง จริงๆแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่โค้ชแต่ทีมเราทุกคนต้องการทำผลงานให้ดี แต่ว่าในเมื่อเกมต่อเกมเรายิงประตูไม่ได้และเก็บชัยชนะไม่ได้แน่นอนมันเป็นสิ่งสะท้อนต่อแฟนบอลและเราก็เข้าใจ ตอนนี้เราทุกคนพยายามเพื่อแฟนบอลทุกคนมุ่งมั่นเต็มที่แต่ว่าผลการแข่งขันมันก็ไม่ได้เป็นใจให้เรา ทั้งนี้ศึกลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้นัดที่ ยี่สิบห้า ของบีจีปทุมจะออกไปเยือนลำปาง เอฟ ซี ในวันจันทร์ที่ สาม เมษายน ณ สนามกีฬาจังหวัดลำปางเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play สุรพงษ์คงเทพกุนซือคู่ของการท่าเรือเผยหลังเปิดลังไร่ต้อนสุโขทัย เอฟ ซี สองศูนย์ ในศึกลีโวไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ ลั่นจะรักษามาตรฐานแบบนี้ดีต่อไปเรื่อยๆ เกมนี้สิงห์เจ้าท่าได้ สอง ประตูจากแอร์ตันติราบาซี่นาทีที่ สี่สิบสี่ และธีรศักดิ์เผยพิมายนาทีที่ แปดสิบ ทำให้เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเก้า แต้มจาก ยี่สิบสี่ นัด ก้าวขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของตาราง หลังเกมโค้ชอันกล่าวว่า เกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่ง ซึ่งเราได้รับชัยชนะ ทำให้อันดับของเราขึ้นไปอยู่อันดับ สาม ของตาราง ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ทุ่มเทการฝึกซ้อม พอลงแข่งขันน้องๆก็สามารถทำได้ตามแท็กติกที่ซ้อมกันมา ก็พอใจใน สาม แต้มและรูปแบบการเล่นด้วย เกมที่เหลืออีก หก นัด เราต้องพยายามพัฒนาทีมขึ้นมาเรื่อยๆ พยายามจะเก็บแต้มให้ได้ในทุกๆนัดที่ลงแข่งขัน เพราะถ้าเราทำได้ อันดับในตารางมันก็ดีขึ้น ก็หวังจะรักษามาตรฐานที่ดีต่อไป เกมนี้ถือเป็นเกมที่พิเศษ ทั้งนักเตะและทีมสตาฟก็อยากจะมอบ สาม แต้มให้กับคุณแป้งในวันคล้ายวันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ซึ่งเราก็ทำได้สำเร็จ ต้องขอบคุณแฟนบอลท่าเรือทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอยู่เสมอ โค้ชอันกล่าวปิดท้าย โค้ชเตี้ยยอมรับทีมพลาดง่ายหลังพ่ายราชบุรี เผยเป้าหมายต้องจบ top five โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนชลบุรี เอฟ ซี เผยหลังเกมเปิดบ้านพ่ายกับราชบุรี หนึ่งประตูต่อสอง ในศึกลีโวไทยลีก เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาที่ผ่านมา โค้ชเตี้ยกล่าวว่า ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราเสียประตูง่ายไป แต่ก็พยายามแล้ว เด็กเขาพยายามเปลี่ยนแท็กติกเพื่อเอาประตูคืน อย่างน้อยกลับมาเสมอก็ยังดี แต่สุดท้ายเรื่องความที่เราเปลี่ยนแท็กติกที่เราไม่เคยได้ซ้อมกันมา ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องยอมรับว่าเราสเปะสปะ โดยเฉพาะ สิบ นาทีสุดท้าย เราต้องพยายามร่วมมือร่วมใจและผ่านสถานการณ์ที่เราเกือบถึงเลวร้ายแล้วจริงๆ จริงๆแล้วเป็นคนละทีมกับเลกแรก เกมนี้ก็เจอปัญหาอีก ก่อนเกมเดนนิสก็เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอ รวมถึงฟาอีกด้วยที่ไม่ได้อยู่ในเกมนี้ เราเพิ่งทราบข่าวว่าเขาไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ ก็ยังเป็นปัญหาต่อไป ที่นักเตะสลับกันเข้าออก ก็ต้องพยายามปรับจูนกันใหม่ คงจะมีการปรับปรุง เพราะหลายเกมที่เราพยายามจะปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน เราเจอเกมโต้กลับของคู่แข่งหลายๆเกม ก็ทำให้เราไม่สามารถมีแต้มกลับมาได้ นี่คือปัญหาหลัก เพราะว่าเราก็อยากได้สามแต้มเหมือนกัน ไม่ว่าจะเล่นที่ไหน พอไม่ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโดนโต้กลับ และเราไม่สามารถรับมือได้ ก็ต้องกลับไปแก้ไขกัน เราคุยกันตลอดว่าเราต้องการหนึ่งในห้า จริงๆแล้วมันยังเป็นวิถีทางที่ยังเป็นไปได้ ต้องดูว่าช่วงเบรกฟีฟ่าเราต้องคุยกันว่าจะต้องทำอย่างไร ต้องยอมรับว่ายังคงมีเป้าหมาย top five ส่วนตัวก็หวังว่านักเตะที่ไม่สมบูรณ์ช่วงเบรกสองอาทิตย์ก็น่าจะกลับมาได้เชื่อว่าเราเจอปัญหานี้ในเลขสองมาโดยตลอดต้องขออภัยด้วยที่ต้องพูดเพราะมันเป็นเรื่องจริง ชลบุรียังเป็นอีกทีมที่สร้างทีมด้วยกลุ่มนักเตะเยาวชนซึ่งแน่นอนบางเกมอาจจะดูขึ้นขึ้นลงลงความผิดหวังมันมีหลายเกมก็ต้องพยายามปรับจูนให้ดีขึ้น ชลบุรีเองก็ยังสร้างทีมระยะยาวต้องพยายามฝากขอโทษขออภัยแฟนบอลทุกท่านเราจะพยายามก็หวังว่าเบรกทีมชาติกลับมาคงจะมีเรื่องการเชฟทีมที่ดีขึ้นโค้ชเตี้ยกล่าวปิดท้าย